สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง SEA Vleague นัดสุดท้ายที่เชียงใหม่นะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง SEA Vleague ครั้งที่ 3 ปี 2023 สนามที่ 2 ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี วันที่ 13 สิงหาคม 2566 เกมในนัดสุดท้ายนัดชิงแชมป์ระหว่างทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนาม ทั้งสองทีมก็คว้าชัยชนะมาแล้ว 2 เกมด้วยกันทั้งคู่ และในเกมนี้ ทีมที่ชนะจะคว้าแชมป์ของสนามนี้ไปครอง โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล ได้ส่งผู้เล่นลงสนามประกอบไปด้วยทั้งดาวรุ่งและก็ตัวเก่ารุ่นพี่นะครับ คนแรกก็ดลพรสินโพก็คือน้องยูฟ่าฮะได้เป็น line up ตัวจริงเซตเตอร์ของดาวรุ่งของทีมชาติไทยนะครับ คนที่ 2 ก็ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ชัชชุอร โมกศรี ศศิภาพร จันทวิสูตรและมีปิยะนุช แป้นน้อยกัปตันทีมสลับกับจิดาภานาหัวหนองเป็นตัวรับอิสระ จะเห็นได้ว่าเซตแรกนี่ก็โอ้โหแทบจะ full team เหมือนกันนะครับ ก็จะมีน้องใหม่จะมีเฉพาะยูฟ่าดลพรกับน้องแบมจิดาภานาหัวหนองเท่านั้นเองนะครับ เซตแรกทีมไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และเวียดนามก็มีข้อผิดพลาดกันเองเยอะ ก่อนที่ทีมชาติไทยจะชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-15 โอ้เรียกได้ว่าวันนี้เซตแรกก็ชนะกันไปแบบถึง 10 คะแนนเลยนะครับ เซตที่ 2 ทีมไทยยังคงทำผลงานได้ดีในช่วงต้นเกม ออกนำห่าง ทว่าท้ายเกมเริ่มแผ่ว ก็ยังเบียดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-23 เซตที่ 3 เกมสูสีในช่วงต้นเกม แต่สาวไทยยังเบียดแต้มหนีห่างได้ในช่วงกลางเซต เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-22 วันนี้เราจะได้เห็นลูกเสิร์ฟของบุ๋มบิ๋มนะชัชชุอร โมกศรีโอ้โห ก็เป็นการเสิร์ฟในรูปแบบใหม่ที่ทรงพลังมีเสิร์ฟ ace หลายลูกด้วยนะครับ สรุปผลการแข่งขัน ทีมชาติไทยชนะเวียดนาม 3-0 ด้วยสกอร์ 25-15 25-23 และ 25-22 วอลเลย์บอลสาวไทยก็คว้าชัยชนะไปได้ 3 เกมรวดนะฮะ ก็คว้าแชมป์ซีวีลีกสนาม 2 ที่เชียงใหม่ไปครอง และยังเป็นการคว้าแชมป์ 2 สนามติดต่อกันนะครับ ต่อจากเวียดนาม ขณะเดียวกันทีมสาวไทยยังคว้าแชมป์ทุกครั้งที่ลงแข่งขันในรายการนี้ด้วยนะครับ ก็หลายคนก็มองเหมือนกับว่าเป็นเกมสำหรับในการฝึกซ้อมทีมชาติชุดใหญ่เพื่อที่จะไปลงแข่งในนัดสำคัญสำคัญต่อๆไปนะครับ ทีมชาติไทยได้รับรางวัลในครั้งนี้เป็นเงิน 17,000 เหรียญสหรัฐก็ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ ในขณะที่เวียดนามจบรองแชมป์ได้รับเงินรางวัล 14,000 เหรียญสหรัฐก็ประมาณ 480,000 และก็อินโดนีเซียได้ที่ 3 ได้รับเงินรางวัล 11,000 เหรียญสหรัฐก็ประมาณ 380,000 นะฮะ และฟิลิปปินส์จบอันดับ 4 ได้รับรางวัล 10,000 เหรียญก็ประมาณ 350,000 หลังจากจบภารกิจซีวีลีกที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว สถานีต่อไปของตบยางสาวไทยวอลเลย์บอลหญิงก็คือวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ระหว่างวันที่ 30 สิงหาถึง 6 กันยายน 2566 ณ ชาติชายฮอลล์ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา และที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยทุกครั้งที่เธอลงแข่งขัน และคาดว่าสาวๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยก็จะสร้างความสุขให้กับชาวไทยเช่นเคย สุดท้ายนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจ Sports ด้วยการกด Subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ